เฮ้ยตื่นแล้วจ้าเมษาหน้าร้อน วันนี้จะซักผ้าแล้ว เออเออ โอ้โห น้ำท่วมเลย สภาพห้องวันนี้ สภาพห้องพรุ่งนี้ อ้ายเมาค้างเว้ย ทางเข้าตรงนี้นะอ๋อโอเคไล่ไล่ไล่ งั้นว่าทางเข้ากล่องนะเหี่ยวพอดีเลย กูบอกให้มึงไปทางเข้าไงว้าฮ่าฮ่าตกเหว My son Daddy อะ Daddy เฮียอะไรอ่ะคืมชิบหายเลย ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งได้แล้วครับฮะ มีผมอยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยว ไอ้ยาว่าขอโทษ นี่ไงผมอยู่ในก๋วยเตี๋ยวฮ่าฮ่า ว้าวสเปคผมเลยผู้หญิงมาผมนี่แหละยิ่งมองยิ่งน่ารักเลยฮ่าฮ่าฮ่า เออเออเออมาผมจริงๆด้วยเฮ้ย ผู้หญิงที่ปล่อยผมนี่แหละน่ารักฮะ ปล่อยผมเถอะลองดูสิจ๊ะ หน้าหน้าปล่อยหน้าปล่อยผมเถอะปล่อยผมเถอะ